หักหลังมึงอะ มันหักหลังมึง ไอ้ลิงมันกูบอกว่ากี่คากี่หนแล้วอย่าทำ
แม่ค่ะมันบอกเลยค่ะว่าแค่นี้ต้องทำแล้วหนูค่ะ
อีเลียนะ
เห็นไหมคะบอกแล้วเจสุดาเป็นคนดีเป็นคนปกป้องเห็นไหมคะ อันนี้น้อง
อันนี้รออะไรนะคะเขาบอกรอ
รอชุดใหญ่รอจัดแนนนางบอกเองเมื่อกี้
รอจัดภายใน
ค่ะ ไม่จริงนะคะหนูไม่เคยพูดเลย
ช็อก ยังไงคะ
หนูจัดเองค่ะ
จัดใครคะ
จัดพี่แนน
เออ
พูดเลยค่ะดูปากนะคะ จัดพี่แนนค่ะ
พยานไหมคะ
จะคอยดูค่ะ
พยาน
ชัดเจนนะคะว่าหนูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
ล็อกค่ะ ล็อก
รู้เรื่อง
หนูวันนี้หนูไม่เข้าวงการค่ะ
เกมที่กูมีข้าวในอยากทอง เนาะเกมอ่ะไม่หืมเดี๋ยวออกจากห้องไปเลย
มามีแล้วมามีตี